สวัสดีค่ะ พบกับป้าเดือน Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี เนาะทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมานะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะเนาะที่ซอยเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมาเนาะค่ะเนาะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ มาฟังป้าเดือนเมาม้อยทุกๆคลิปเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าขอให้สู้ผู้สุขคนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงนะคะเนาะ วันนี้ป้าเดือนก็อยากจะมาเล่าเรื่องเอ่อที่ป้าเดือนอยู่นี่มานะคะ ในประสบการณ์ที่ป้าเดือนอยู่ในอ่าในเยอรมันเนี่ยมาเนาะนะคะ อยากจะเล่าให้ฟังว่า การที่เรามาอยู่เยอรมันเนี่ยเราก็ไม่ได้มีแค่ คนไทยคนเดียวนะคะที่มาเนาะเราก็มีแบบว่าหลายๆชาติหลายๆภาษาที่มาอยู่รวมกันเหมือนกับบ้านเราเมืองไทยเหมือนกันเนาะนะคะที่แบบว่า มีต่างชาติเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเราหลายชาติ แล้วก็อยู่ที่นี่เหมือนกันก็ ทุกเชื้อชาติทุกศาสนาก็มาอยู่รวมกันที่ในประเทศนี้เหมือนทุกๆประเทศที่มีเนาะนะคะ แล้วทีเนี้ยป้าเดือนก็อยากจะเล่าว่าเฉพาะ คนเอเชียเราที่มาอยู่ในอ่านี้นะคะที่มาอยู่ในประเทศที่ป้าเดือนอยู่นี่เนาะนะคะ แทนที่ว่าเราเจอกันเนี่ย เราจะดีใจนะคะว่าเราจะดีใจว่าโอ้คนเอเชียเหมือนกันทักทายกันพูดคุยกันเนาะอะไรอย่างนี้นะคะแต่ไม่ใช่เลยนะคะบางครั้งเนี่ยเราเจอเอเชียด้วยกันเนี่ยอ่าเรา ก็ดีใจเนาะบางทีอยากจะทักทายเขาว่าอ่าความเป็นอยู่ยังไงเธออยู่กันยังไงอะไรประมาณนั้นเนาะนะคะไม่หรอกเขามองเราแบบว่าอือหือ ต่ำสุดๆเลยนะคะเขามองเราตั้งแต่หัวเนี่ยจดปลายเท้าเลยนะคะยิ่งเราแต่งตัวไม่ดียิ่งเราแบบว่าทำตัวแบบโทรมๆอย่างเงี้ยเขายิ่งดูถูกมากเลยว่าเป็นคนจนไม่อยากจะคบค้าสมาคมด้วยอันนี้ป้าเดือนโดนมากับตัวเองนะคะถึงวันนี้จะเอามาพูดสักหน่อยหนึ่งเนาะนะคะ แบบ ไปทักเขาเนี่ยอายเลยนะคะแทนที่นั่นอ่ะเราเนี่ยอายกลับมาเลยคือแบบว่าเขาไม่มองเราด้วยเขาหันหลังแล้วหนีไปเลยมองเราแบบเหยียดที่สุดเลยนะคะบางครั้งก็ไม่ใช่เอเชียชาติเอเชียทั่วไปนะคะบางครั้งก็คนไทยเราด้วยกันเองนี่แหละ เหยียบย่ำกันเองนะคะดูถูกกันเองว่าเธอเธอจนฉันรวยฉันมีบ้านมีที่ดินมีอยู่เนี่ยสามีฉันรวยมีอะไรอ่ะ มีอพาร์ตเมนต์ให้เขาเช่าแล้วก็มีที่ดินมากมายมีบริษัทใหญ่โตอะไรแบบนี้นะเขา ไม่ได้เหมือนว่าเออถ้ามาเจอกันแล้วคนไทยเราก็จะได้อะไรอ่ะ ดีใจว่าเราอยู่ด้วยกันเราจะได้มีที่ปรึกษาอะไรกันคุยกันประมาณนั้นไม่ใช่เลยนะคะหลายคนนะมองแบบว่ามองเห็นเราเนี่ยที่ยิ่งเห็นว่าเราเนี่ยต่ำต้อยกว่าเขาเขาก็ยิ่งไม่อยากจะคบค้าสมาคมกับเราด้วยเดินออกห่างจากเราไปกลัวว่าเราจะ ไปเข้าใกล้เขาด้วยนะคะอันเนี้ยก็มีเยอะแต่ที่พูดเนี่ยป้าเดือนพูดก่อนว่าโดนกับตัวเองนะคะไม่ได้เอาใครมายกย่องหรือว่าอะไรทั้งสิ้นโดนกับตัวเองตรงๆนะคะทีนี้ แล้วเขาก็ ไปคุยกันในกลุ่มของเขานะว่าผู้หญิงคนนี้อย่าไปคบนะเขาไม่มีอะไรเลยสามีเขาจนอ่าแล้วเขาก็ไม่มีอะไรอ่ะ เขาไม่มีกระทั่งแม้ว่า อะไรสถานะที่จะคบกับพวกเขาได้นะคะเราอยู่แบบว่าต่ำสุดของเขาเลย เวลาเขาเดินผ่านมาเขาจะไปเที่ยวเงี้ยโอ้โหกระเป๋าใบหรูห้อยสะพายกระเป๋าใบหรูแต่งตัว เฟ้อเลยนะคะเพื่อที่จะอวดเราว่าเขามีเขามีนะคะว่าเขามีว่าเราเนี่ยไม่มีค่ะป้าเดือนยอมรับเนาะว่าป้าเดือนไม่มีนะคะป้าเดือนจนยอมรับนะคะว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คงจะสมที่ว่าเขารังเกียจหรือเปล่านั่นแหละป้าเดือนคิดว่าประมาณนั้นนะคะแล้วทีเนี้ย ยังไม่พอนะคะเวลาเราเดินไปที่ไหนๆเนี่ยแล้วถ้าเราเจอเอเชียด้วยกันเนี่ยนะคะ แทนที่เราจะคุยกันนะพอเดินไปปั๊บเนี่ยพอใกล้ๆจะถึงเนี่ยเขารีบหลบเลยนะ อันนี้ไม่ใช่ว่ารังเกียจแต่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุอันใดนะคะ ถ้าเอเชียชาติอื่นๆที่มาอยู่ร่วมกันในที่ในประเทศนี้เห็นกันเนี่ยแทนที่จะดีใจ ถ้าเราไม่รู้จักเขาหรืออะไรเนี่ยเขาเห็นเราเนี่ยเขาจะรีบเลี่ยงไปทางอื่นเลยนะ เพราะหลีกเลี่ยงการสบตา เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นเอเชียด้วยกันเนาะเดินผ่านไปเนี่ยเราเห็นเอเชียเราก็จะเอ่อมองใช่ไหมว่าอ๋อนี่คนเอเชียกับเราเองเนาะเขาเขามาจากเอเชียเหมือนกันกับเราอ่าอะไรประมาณนี้แต่แทนที่จะทักทายกันนะไม่หรอกเดินเลี่ยงกันออกไปเลยนะ ไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใด อายกันเหรอหรือว่ารังเกียจกันอันนี้อันนี้ข้อนี้ป้าเดือนไม่รู้สำหรับชาวเอเชียประเทศอื่นๆที่เจอกันนะคะนี่อันนี้ป้าเดือนก็ออกตัวก่อนว่าชาวเอเชียประเทศอื่นๆที่เราเจอกันเนาะทีเนี้ย พอไปซื้อของหรือไปร้านอาหารไปอะไรไปเจอกันอย่างเงี้ย หลบมุมเลยนะคะหลบมุมกันไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใดเนาะนะคะแทนที่จะ ดีใจที่เรามาเจอกันแทนที่จะอะไรอะคุยกันว่าเราเป็นยังไงเรามาอยู่เอเชียด้วยกันอะไรประมาณนั้นเนาะมันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยเนาะทีเนี้ย ป้าเดือนก็อยากจะมาเล่าต่อเรื่องอ่ะ การที่เมียฝรั่งดูถูกกันเองนี่ก็เหมือนกันนะคะ พอไปไป คบเพื่อนหรือว่าไปงานปาร์ตี้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าว่าเขาเห็นเราอย่างเงี้ยเขาจะไปสะกิดกับคนนั้นคนนี้เลยว่าเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ยอ่าฉันรู้จักเขานะ เพราะสามีเขาจนบ้านเขาจนมากเลยไม่มีอะไรอยู่ก็อยู่บ้านนอกไม่ได้อยู่ในเมืองสามีทำงานแบบว่าเงินเดือนทั่วไปไม่ได้มีอะไรที่ว่าไม่เหมือนสามีเราสามีพวกเราน่ะรวยมีบริษัทมีอะไรที่แบบชูหน้าชูตาแต่สำหรับเขาน่ะไม่มี ผู้หญิงคนเนี้ยเธออย่าไปคบเขานะเขาต่ำต้อยเดี๋ยวเธอจะอายเขาเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในสังคมเดียวกับเราเขาพูดอย่างนี้เลยนะคะ ป้าเดือนอันนี้ป้าเดือนโดนมากับตัวเนาะที่ถึงถึงได้พูดได้นะคะว่าว่าเราโดนมากับตัวนะคะแล้วเวลาเขาไปไหนอย่างเงี้ยเขาจะแต่งตัวโอ้โหฟู่ฟ้าหรูหราเลยนะคะ ถ้าเขาอยู่เฉพาะเขาคนเดียวแล้วเขาไม่มีใครเห็นเราอยู่ตรงนั้นเขาจะเข้ามาทักทายพูดปะพูดจาปราศัยกับเราดีนะเพราะว่าเขาต้องการเพื่อนในตอนนั้นเขาไม่มีใครเขาอยู่คนเดียวคือ อายไงคะ อายไม่รู้จะคุยกับใครอายไม่รู้จะเอ่ออะไรอ่ะอ่ามีสัมพันธ์กับใครอะไรอย่างเงี้ยเห็นเรามีค่าขึ้นมาในตอนนั้นเลย ก็อยากจะมาคุยด้วยอยากจะมาสนุกสนานด้วยอยากจะมาโน่นนี่กับเราเลยนะคะนี่แหละป้าเดือนถึงได้มองดูว่าสังคมของคนเราเนี่ยมันมองกันที่เงินทองเหรอ สังคมของคนเราไม่ได้มองกันที่ความเป็นอะไรอ่ะเป็นมนุษย์ด้วยกันเหรอ แทนที่เรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะเราไม่สมควรที่จะมาเหยียบย่ำกันเองแล้ว ก็ไม่รู้อ่ะก่อนที่เขาจะมาเป็นมาดามเมียฝรั่งเนี่ยชีวิตที่แท้จริงของเขาเป็นมายังไง ใช่ไหม แล้ว ทำไมเมื่อมาอยู่ที่นี่ได้ดิบได้ดีกว่าเพื่อนด้วยกันทำไมจะต้องมาเหยียบย่ำกันทำไมจะต้องมาดูถูกกันว่าเธอจนฉันรวยอะไรประมาณนี้ มันเป็นการที่แบบว่าแบ่งแยกเหรอ คิดดูไหมว่าสมัยก่อนนี่ตอนที่เธอยังไม่ได้มาอยู่ที่ที่ยังไม่ได้สามี ที่รวยแล้วเธอความเป็นอยู่เมื่อก่อนเนี่ยเธออยู่กันมายังไงเธอเป็นอะไรมาก่อน แล้วก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่เนี่ยก่อนที่จะได้ดิบได้ดีเนี่ย เธอเดินถนนสายไหนมากัน ทำไมไม่คิดถึงตรงนี้กันเนาะนะคะแล้วบางคนเขาก็คิดว่าโอ้ฉันไม่ได้เป็นอะไรอ่ะฉันไม่ได้จนนะบ้านฉันอยู่ที่เมืองไทยฉันรวยนะฉันถึงได้เลือกสามีที่รวยๆได้พ่อแม่ฉันรวยพ่อแม่ฉันมีบริษัทใหญ่โตฉันค้าขายมา ใหญ่โตกิจการฉันมากมายแล้วฉันมาอยู่ที่เนี่ย มาได้แฟนเพราะว่าทำกิจการร่วมกันฉันถึงยอมแต่งงานกับเขาเขาพูดอย่างนี้เลยนะไม่รู้ว่าบางครั้งเขาก็อาจจะพูดจริงเนาะป้าเดือนก็ไม่ได้ว่าเขา ข่มเราหรอกบางครั้งอ่ะเขาอาจจะมีจริงก็ได้นะคะ บางบางคนเนี่ยมาคุยกับป้าเดือนเนาะว่าบ้านฉันนะมีโรงสีใหญ่โตนะฉันขายข้าวส่งออกด้วยนะอ้าว แล้วบอกว่าแล้วมาบอกป้าเดือนว่าถ้าฉันแต่งงานกับเขาเนี่ย เธอบอกฉันหน่อยนะว่า เอ่อ ให้มาแปลภาษาให้ฉันด้วยอ้าวแล้วทำไมต้องมาเป็นเราล่ะ แล้วถ้าเกิดถ้าคุณมาได้ดีขนาดนั้นมีเงินมีทองมาขนาดนั้นน่ะคุณไปจ้างคนแปลที่เขารับจ้างแปลไม่ดีกว่าเหรอทำไมจะต้องมาใช้ฉันน่ะ แล้วก็บอกด้วยนะว่าผู้ชายคนนี้ที่ฉันจะแต่งงานกับเขาอ่ะเขา ไปช่วยสืบให้ฉันหน่อยว่าเขาอะมีความเป็นอยู่อะไรมาบ้างอ้าวทำไมต้องเป็นเราล่ะ ก็ไหนคุณบอกว่า คุณ รู้จักกับเขาดีแล้วคุณถึงได้ยอมมาแต่งยอมที่จะมาแต่งงานกับเขาแล้วทำไมมารู้จักกับเราจำเป็นต้องให้เราเนี่ยไปสืบดูว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเขาเป็นใครมายังไงเขาอยู่กินยังไงเขามีงานยังไงเอ้า แล้วนี่คุณแต่งเรื่องอะไรมาให้ฉันฟังอ่ะคิดอย่างนี้เนาะป้าเดือนคิดอย่างนี้นะคะโอ้ยหลายๆอย่างที่ป้าเดือนเจอมานะคะคือยังไม่อยากเล่าตอนนี้เนาะเอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ป้าเดือนเอาแค่นี้ก่อนเนาะแล้วยังไงเจอพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปแล้วเนาะเมียฝรั่ง ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะคะบาลาไปแล้วนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า